สวัสดีครับ ทิดผันออนทัวร์ วันนี้เราจะมาย่างซี่โครงหมูกันครับผมนี่ เรามาทุ่งนาแต่เราได้กินซี่โครงย่างซี่โครงหมูกันครับผม เดี๋ยวคอยติดตามชมดูครับผม อยู่บรรยากาศครับผมบรรยากาศกลางสวนเลยครับเจ้าจัดการกับเขาเลยเดี๋ยวคอยนี่
ไฟเขา
ก็เอา
บ่ย่างนี่จังได๋นี่
อ๋อใส่หีบแล้วย่างอ่ะเจ้ามักเกลือไปกันนี่ผมวันนี้เราจะจอดรถไว้ <laughs> ฝั่งนี้ เราไม่ได้เข้าสวนเรานี่เรามาจอดไว้ตรงนี้นะนี่ครับเราจะไปไล่น้ำแล้วโอ้น้ำอย่างแรงเลยไปโอ้น้ำจกๆเลยตรงนั้นปิดไปกัน
ต้นไม้ครับ
อ่ะ
นั่นน่ะเสียมอ่ะ
มาจะมา
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้นี่ไหลแฮะเลย
อ่ะมือใครจะเย็นกว่ากัน <laughs> ใครปลูกจะติดกว่ากันนะ
โอเค
ถอยไปอีกถอยไปอีกถอยไปอีกเอ้ยเนี่ยให้อยู่เย็นเป็นสุขขอให้ติดลูกติดหลานให้อายุยืนนานอายุมั่นขวัญยืนมา
โอเค
ไอ้งัวเจ้าพันธุ์หยัง ฮะ
พันธุ์หยังล่ะ
งัวหลายๆ นี่ งัวเจ้าพันธุ์หยัง
พันธุ์บราซิล
มันบ่แม่น เอ้า มันพันธุ์หยัง มันพันธุ์ลุ่มอุ้มลุ่มอุ้มอยู่นะ นี่ครับผม ตอนนี้เราก็จะก่อกองไฟครับผมนะ เราจะย่างแบบกองไฟเลย นี่ เราจะย่างก่อกองไฟเลย เอา กำลังใส่หีบครับผมนะ สุดยอดเลยครับผม สุดยอดเลย ระวังบาดมือด้วย
เป็นไงโพด
นั่นแหละ เออ ลองมือ ลองมือ เออ มีลวดแบบไหน
ได้ละลวดมาแล้ว
แล้ว หาลวดก่อน นี่ครับผม เราจะใช้ลวดมัดเอา มัดเข้าใกล้ๆ กันไหมเนาะ นี่ครับผม จากเชฟหม้อห้างครับผม วันนี้เราจะมาย่างซี่โครงหมูครับผม ไปติดตามกันเลยครับผม นี่ครับผม เราจะย่างไฟครับผมนะ เดี๋ยวให้มันเป็นถ่านก่อน แล้วค่อยเอาลงอีกต่ำกว่านี้นิดนึง อันนี้ย่างควันไฟก่อน <laughs> นี่ครับผม โอ้ ครับบ่อยๆ เขาหมุนบ่ หมุนจู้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  <laughs> หมุน หมุนนะ หมูหมุนครับผม หมูหมุน <laughs> หมูหมุน หมูหมุน หมุนไปเรื่อยๆ ครับ หมุนไปเรื่อยๆ ไฟแฮง หมุน หมุนไปเรื่อยๆ
ครับ วิสกี้
วิสกี้ โอ้ วิสกี้นะครับ ร้านเท่าไหร่ ไปพอแล้วครับผม บรรยากาศครับผม สูบน้ำไปด้วย ย่างเนื้อไปด้วยครับผมนะ ย่างซี่โครงหมูไปด้วยครับผม ไม่รู้จะได้กินตอนไหนก็คอยดูครับผม ยังมันเห็นมันไม่ติด
ตรงนี้เราว่าแต่มันต้องเปียก
เห็นปะ นะครับผม เริ่มจะมีสีสันแล้วครับผมนะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าน้ำนะครับผมนะ นี่ท่าน้ำ นี่ โอ้ ได้บรรยากาศเลย ตอนนี้เครื่องดับสูบน้ำใส่ต้นไม้แล้วผมนะ นี่ หญ้าอย่างเยอะเลยแปลงนี้ เราต้องตัดตรงนั้นให้หมดเลย นี่ครับผม โอ้ย อันนี้แห้มแล้วผม แห้มนะ มันไม่ใช่ไหม้นะผม แห้มนะ <laughs> แบบไม่ไหม้นะผมนะ แห้มๆ เลย อีกสักหน่อยครับผมนะ นี่ก็เป็นซี่โครงหมูครับผม โอ้ย สดจากเขียงเลยครับผม เอ้ย อย่างแห้มๆ เลยครับผม นี่วันนี้อร่อยมากเลยครับผมนะ เดี๋ยวเราทำน้ำจิ้มอร่อยๆ ครับผม มา เนี่ยเราก็จะทาซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาวครับผมนะ ซอสขาว ซอสขาว นี่ทาซอสขาวหรือซีอิ๊วขาวนี่แหละ เราจะทาให้เป็นมีสีสันหน่อยครับผมนะ จากเชฟหม้อห้างครับผมเนี่ย <laughs> เชฟหม้อห้าง โอ้ เริ่มมีสีสันแล้วครับผมนะ เริ่มมีสีสันแล้ว เราจะทาอีกด้านหนึ่ง โอ้ย น่าอร่อยครับผม น่าอร่อย โอ้ สีสันนะ โอ้ พอทาซอสเข้าไปนี่สีสันจังเลย โอ้ ถ้ามีไอ้นั่นนะ สีสักหน่อยนี่สุดยอดเลยนะ โอ้ สีสันน่าทานครับผม สีสันน่าทาน
สีสันเนาะ
เออ จังหน่อย
แจ๋ว
แจ๋ว
แจ๋วเลย
เราก็จะมากินกันครับผม สุดยอดเลย เอามีดมานำเลย
เดี๋ยวถ่ายรูป ถ่ายรูปกับไอ้นี่ก่อน
ถ่ายรูปกับเสียงหวานก็เลย ถ้าเห็นได้ ถ้าเห็น โอเค
เดี๋ยวส่งย่อยๆ ปันเลยก็ได้
ได้ นี่ มานั่งนึก นั่ง นั่ง เอ้ย เอ้ย นั่งเลย นั่งเลย นั่นแหละ นั่นแหละ
ไหนกล้องเลย
หนึ่ง สอง สาม เอาใกล้ๆ เอามาเข้าหน้า หาหน้า เออ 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 สุดยอด เอาวิดีโอนะ ตรงไหน เออ โอ้ นี่ครับผม นี่บรรยากาศ บรรยากาศ สุดยอด สุดยอดเลย นี่นั่งอยู่ นี่แคมปิ้งของแท้เลย ท้ายรถเลย โอ้ สุดยอด สุดยอด อ่ะ อร่อย โอ้ หอมแท้วะ ป๊าด เพราะว่ากินหอมเลยเนี่ย หอมแท้ โอ้ย สุดยอดเลย บรรยากาศท้ายรถ
เอา เขียน เขียนไป
กะเว้า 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 โอ้ ครับผม โอ้ สุดยอดเลย เดี๋ยวนะ
โอ้ ไปก่อน
ฮะ
ไปก่อน เอาความเห็นว่านะ
ฮะ ความเห็นนะ ได้เลย ได้เลย เออ สีสดใสครับผม ครับ
โอเค
ฮะ ฮะ
อ่ะ หั่น
โอ้ย มีดเตรียมพร้อมแล้วครับผม มีดเตรียมพร้อมเลย ดู ครับผม อาหา เฮ้ย สุดยอดเลย อ๋อ สุดยอด สุดยอด
โอเค
สุดยอดของความแซ่บเลยแม่ ก่อนอื่น เสิร์ฟก่อน
โอ้
เออ ได้มาแล้ว
กูบอกไงได้นี่
บอกได้เดี๋ยว ครึ่งๆ ก็ได้ คนละครึ่งก็
โอ้ โอ้ ล้างมือ โอ้ มือดำตัว
ครับผม เนี่ย โอ้ สุดยอดเลย เต็มที่เลยมื้อน่ะ โอ้ นี่เป็นบรรยากาศท้ายรถดิมื้อนี้ สุดยอด สุดยอด นี่เป็นบรรยากาศ โอ้โห สุดยอดเลยมัน มีดเจ้า
ฮะ
มีดเจ้ามาบ่ อ่ะ มีด
เอา โอ้ บ่ได้มา มาแล้ว
โอ้ สุดยอด สุดยอด มาเด้อพี่น้อง กินข้าว แซ่บแซ่บ ข้าวก็แซ่บ น้ำก็แซ่บ กินข้าวเช้าบ่าย 2 ครับผม <laughs> ว้า บรรยากาศเลย สุดยอดเลยมันน่ะ ขาดไปผู้หนึ่งวะ
สุดยอด สุดใจไปเลยอ่ะ
คันซี่โครงวัวนี่คักกว่านี้นะ เห็นปะ ซี่โครงวัวนี่แซ่บกว่านี้ ซี่โครงวัวนี่ไปอีกรสชาติหนึ่ง โอ้ มาเลย ให้ปูปูนะ ให้ปูปูเนาะ
ปาดเนื้อเลย เราให้ใกล้โตว่ากันไป
คันได้หกตัวใหญ่ๆ นี่ ว้าย มันหมดแล้ว รับจ้างหมดแล้ว มีดพกติดตัวนี่นะ สุดยอดวะ มีดอะ เอาเลย
โอ้ นุ่มดีวะ เนื้อมันหลายพร้อมเนาะ
เนื้อมันหลาย
เนื้อมันน้อยๆ เลย
เฮ้ย มันน้อยๆ เลย
สองชิ้นแต่กินกับข้าวนี่ก็คืออิ่ม เนี่ยสั้นมันแล้วคนเรา
เนี่ย แล้วสองชิ้นอันเนื้อข้าวเหนียวอิ่ม
กินหนาย่างขางัวขาหนึ่งเนอะ
โอ้ แซ่บพี่น้อง แซ่บ ฮะ มา คลิปนี้จบไปเท่านี้ละ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมารีวิวให้เบิ่งใหม่ ก็คอยติดตามเด้อ ว่าสิมีเมนูหยัง <laughs> พุ้นน่ะ อาทิตย์หน้าพุ้นละ เฮาพ้อกันใหม่ จบไปแค่นี้เด้อ ฮะ ไอ้งัวควายนี่ของเจ้าพันธุ์หยังน่ะ ฮะ โอ้ คือได้ควายงามแท้ ล้านหนึ่งขายบ่น่ะ ฮะ ล้านหนึ่งขายบ่
บ่ขาย
2 ล้านนี่
บ่ขาย
ห่วย 5 ล้านเถอะไปซั่นไป
บ่ขายคือเก่า
เป็นหยังคือบ่ขาย
มันบ่แม่นควายข้อย
<laughs>
บักอือไว้เด้อ บักอือ
วันนี้ตัดหญ้าได้แค่นี้ ได้หนึ่งแถว ได้ริมนี้ น้ำมันหมดพอดี 1 ลิตร โอเค เดี๋ยววันอาทิตย์หน้าค่อยมาต่อกันใหม่ครับ